สวัสดีครับพบกับผมเบนซ์ดินระเบิดอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมีนี่นะครับ เครื่องพ่น อ่าเครื่องพ่นสเปรย์นะครับ อ่าเอามา ก็คือจะเอามาพ่นเอ่อเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ อ่าเนี่ย ผมสั่งซื้อมาจากอ่า เว็บช้อปปิ้งอันนึงนะครับ ประมาณ สี่ห้าร้อย นะครับ ราคาโดยประมาณที่ขายตอนนี้ นี่คือเป็นน้ำยาที่ ผสมไว้แล้วนะครับ เป็นเดตตอนะครับ เดตตอสำหรับแบบเช็ดฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ย อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองมาดูกันนะครับว่า เอ่อวิธีการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับ ก็ตัวนี้ดูรูปร่างหน้าตา นะครับ นี่ มีอันนี้แล้วก็มีตัวปรับนี่ครับ ตอนแรกผมเปิดเครื่องครับ ไม่เป็น ครับ เปิดเครื่องมาอ้าวมีแต่แสงนี้เป็นแสงสีฟ้า แต่ว่าน้ำไม่ออก เออ เราก็ว่าเอ้ยเป็นอะไรวะ เสียเปล่า ที่จริงมันต้องปรับตัวนี้นะครับ ปรับตัวนี้เป็นตัวความแรง อ่ะ เดี๋ยวลองเอามา เอามาให้ดูตรงนี้ มาพ่นเป็นพื้นที่กว้างนะครับ อ่า เนี่ย ดูนะครับ อ่า อันนี้ปุ๊บ เราปรับตัวนี้ ความแรงก็จะออกมาเห็นไหมครับ ถ้าปรับน้อยเนี่ยมันจะเป็นเส้นเลย ถ้าปรับเยอะเนี่ยครับ มันจะเป็นละอองเนี่ยเป็นละอองอย่างนี้ เนี่ย นะครับ เป็นละออง น้ำออกมาเยอะอยู่ครับ คือถ้าเอาไปอังไว้นานๆเนี่ยอาจจะเปียกได้ ถ้าเวลาฉีดเนี่ย เราต้องฉีดแบบสายไปสายมาอย่างนี้ อ่า ลองดูหมวกกันน็อกนะครับ ฉีดสายไปสายมาอย่างนี้นะ อ่า นะครับ ประมาณนี้ อ่า หลักการใช้งานก็เนี่ยครับ เปิดปิดตามปุ่มเนี่ย โอเค เดี๋ยวลองมา ฉีดหน้าบ้านทางเข้าดูนะ อ่ะ นี่ อ่า เดี๋ยวปรับให้สุดเลย เออ นี่ฉีดกระจก นะครับ มันก็จะเป็นแบบเหมือนละอองฝอยนะครับ อืม นะครับ อ่า ฉีดพ่นนี่ครับ ฉีดพ่นได้เลย อ่า ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่ถ้าแบบสมมุติลองดูเบาะ ถ้าเรา อย่างเงี้ย โอเค ถ้าอย่างเงี้ย น้ำไม่เกาะนะครับ อ่า น้ำไม่เกาะเยอะแต่ว่าก็เกาะอยู่ แต่ถ้าเราแบบจ่อเลย เนี่ย จ่ออย่างเงี้ย น้ำเต็มเลยครับ เราต้อง ปัดอย่างเงี้ยนะครับ ให้มันเป็นละออง อ่า อ่า ฉีดให้ทั่ว ฆ่าเชื้อให้ทั่วครับ ฆ่าเชื้อให้ทั่ว นะครับ อ่า ก็เป็นละอองฝอย นะครับ อืม โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ถ้าใครจะซื้อไว้ติดบ้าน ติดรถนะครับ เอาไว้ฉีดแบบ เอออะไรอะ ไว้ฉีดสิ่งของที่เวลาเราซื้อของมาแล้วเนี่ย หรือว่ารับพัสดุเนี่ย ก็ใช้ตัวนี้ผมว่าโอเคเลย นะ มันก็กระจายกระจายได้ทั่ว ก็ เนี่ยใคร เห็นก็ลองดูนะครับ มันจะมีหน้าตาหลายแบบนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้ก็ได้ ก็เป็นแบบอื่นก็มี อันเล็กกว่านี้ก็มีนะครับ กระป๋องเล็กกว่านี้ก็มี แต่อันเนี้ย ผมเอากระป๋องใหญ่เพื่อให้มัน ฉีดน้ำได้นานนะครับ เพื่อให้มันฉีดน้ำได้นาน แล้วก็ เติมจุได้เยอะ ไม่ต้องคอยใส่น้ำบ่อยนะครับ อ่ะ ให้ลองดูอีกที นี่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ละอองน้ำ อ่ะซูมไปใกล้ๆ นี่นะครับ อ่า อ่า ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ที่เขาใช้ใช้กันอยู่ ก็เนี่ยครับ เป็นการรีวิวให้ดูนะครับ ว่าการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ แล้วก็โอเคก็ใช้งานได้ดีนะครับ สำหรับในบ้านก็ มีติดไว้ก็ดีครับ ใครเข้าออกบ้านก็ฉีดพรมทั้งตัวได้เลยนะ โอเค ก็ยังไงคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าไงกับสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจซื้อก็ลองดูนะครับ โอเค นั้นคลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม